อ้าวตัว
อ้าวฟิล์มสบายดีไหม
สบายดีแล้วตัว
สบายดีเหมือนกัน วันนี้เรามีธุระ
งั้นไว้เจอกันนะบ๊ายบาย
ไปก่อนนะ อ้าวฟิล์ม ขอคุยด้วยหน่อยดิ
เออได้ งั้นไว้เจอกันก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย
เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม ฟิล์มเป็นไรเหรอ
เปล่า ตัวเรามีอะไรจะบอก
ขอโทษนะวันนี้เราคดีวันนี้เรารีบอะ
แต่มันสำคัญมากเลยนะตัว
เวลามีอีกตั้งเยอะไว้คุยกันทีหลังก็ได้
เราขอโทษนะตัว เราขอโทษนะตัวที่ต้องทำแบบนี้ แต่มันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ เราท้อง แต่พอเราจะบอกตัว ตัวก็ไม่เห็นจะสนใจเราเลย เราขอโทษนะ